ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างอิ่งที่จะเห็นคนไทยมีความสุขท้วนหน้ากันด้วยการให้คือให้ความรักความเมตตากันให้น้ำใจไใมตรีกันให้อภัยกัน ให้การสรงเคราะห์อนุเคราะห์กันโดยมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันด้วยความบริสุทธิ์และจริงใจทุกคนทุกฝ่ายจะได้สามารถร่วมมือร่วมความคิดอ่านกันสร้างสรรความสุข ความเจริญมั่นคงให้แก่ตนแก่ประเทศชาติ